โอเคครับก็กราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมเดี๋ยวเราเข้าสู่ช่องของ Mister Kanun Gamer ด้วยนะครับผมวันนี้นะครับผมจะมาอ่อแนะนำนะครับผมโปรแกรมหนึ่งตัวนะครับที่จะใช้ในการเรียกว่าการเช็คอ่อเหมือนกับว่าเช็ค FPS ของเกมต่างๆนะครับว่าคอมพิวเตอร์ของเราสามารถดัน FPS ได้สูงสุดเท่าไหร่นะครับซึ่งโปรแกรมตัวนี้ครับผมจะใช้ในการวัดอ่าใช้ในการวิเคราะห์ข้อมูล หลังจากที่เราเล่นเกมไปแล้ว ซึ่งโปรแกรมอะครับมันจะต้องถูกเปิดระหว่างที่เราเล่นเกมนะแล้วมันจะประมวลผลมานะครับว่าคอมพิวเตอร์ของเราเอ่อมีอาการ lag ไหม FPS สูงสุดเท่าไหร่ เกิดปัญหาอะไรระหว่างเล่นหรือเปล่า คือพูดง่ายๆคือเหมือนโปรแกรมตัวนี้ครับผมจะช่วยในการเอ่อเรียกว่ามาเช็คอีกทีเบื้องต้นว่าเพื่อนๆเจอปัญหาอะไรในการเล่นปัญหา หลังจากที่เล่นคอมไปแล้วคอมกระตุกเนี่ยเจอปัญหาอะไรบ้าง ซึ่งไอ้พวก record พวกนี้ผมสามารถเอาไปให้คนที่เขาเรียกว่าช่างคอมคนที่พอมีความรู้เรื่องคอมพิวเตอร์ครับสามารถให้เขาแก้ไขได้เนาะโปรแกรมตัวนี้จะช่วยหาผลลัพธ์ตัวนี้ได้ครับผมก็โอเค ไม่รอช้าเริ่มเลยนะครับเพื่อนก็อาจจะพูดแปลกๆนิดนึงนะครับพอดีว่าเป็นร้อนในอยู่นะครับเสียเวลาไปเยอะแล้วนะครับอ่ะโปรแกรมตัวนี้ครับผมเพื่อนๆจะชื่อว่าโปรแกรมอ่าอ่า CAPFRAMEX นะครับผมสามารถ search หาได้ใน Google ได้เลยนะครับ พิมพ์หาคำว่า CAPFRAMEX แบบนี้นะครับผมแล้วก็กด search หนึ่งครั้งก็ Enter ใน Google Chrome ไปนะครับ เพื่อนๆจะได้อ่าผลลัพธ์ตัวแรกนะครับ ผมที่ชื่อว่า CAPFRAMEX ตัวนี้ครับผมสามารถดาวน์โหลดได้ที่ตัวล่างได้เลยนะครับ กดไปที่หัวข้อคำว่า you can download to last stable release นะผมกดเข้าไปหนึ่งครั้งแบบนี้นะฮะ หลังจากที่เข้ามาในโปรแกรมตัว CAPFRAMEX นะครับ ก็เดี๋ยววันนี้ครับผมจะผมจะพาไปดูถึงผลวิเคราะห์เบื้องต้นละกัน วิธีการดาวน์โหลดนะครับเพื่อนๆก็กดไปที่ดาวน์โหลดห้องคำว่า CAPFRAMEX ตัวนี้ครับผมซึ่งเมื่อกี้พอดีผมได้ดาวน์โหลดไปแล้วนะครับผมแล้วผมได้ลองลองติดตั้งแล้วลองเช็คดูเพราะว่าตอนนี้ผมเจอปัญหาที่ว่าเล่นเกมแล้วมันกระตุกนะครับก็กดดาวน์โหลดไปหนึ่งครั้งแบบนี้ครับผมหลังจากนั้นก็จะพับจอไปนะครับก็คือหลังจากที่ดาวน์โหลดแล้วครับเพื่อนๆโปรแกรมก็จะถูกติดตั้งไปนะครับเพื่อนๆก็สามารถกดติดตั้งได้เลยนะครับผมแล้วก็หลังจากที่มันติดตั้งเสร็จแล้วนะครับเพื่อนๆโปรแกรมจะขึ้นไปอยู่ที่หัวข้อด้านซ้ายบนแบบนี้ครับผมชื่อว่า CAPFRAMEX แบบนี้ครับผมก็ให้เพื่อนๆนะครับดับเบิลคลิกเข้าไปนะผมเขาจะถามว่า yes หรือ no นะครับก็ให้เพื่อนๆตอบ yes ไปนะครับ คุณเคยไหมเจอปัญหา Windows หมดอายุ ไม่สามารถใช้งานได้ ซื้อของแท้ผ่านร้านค้าไอทีก็ราคาแสนแพง จะซื้อผ่านร้านค้าออนไลน์ก็กลัวโดนโกง วันนี้เราขอเสนอคีแฟนร้านค้าไอทีออนไลน์ที่จะทำให้คุณสามารถเข้าถึง Windows ลิขสิทธิ์แท้ในราคาประหยัดพร้อมส่วนลดอีกมากมาย อีกทั้งยังมีสินค้าโปรแกรมแท้อีกมากมาย อาทิเช่น Microsoft Office โปรแกรมสแกนไวรัส คีย์เกมแท้ราคาถูก และโปรแกรม Utility ต่างๆ ที่ควรมีในคอมพิวเตอร์ของคุณ วันนี้เรามีโค้ดส่วนลดพิเศษสำหรับ Windows แท้และโปรแกรม Microsoft Office ส่วนลดสูงสุดถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์พร้อมแล้วที่จะให้คุณเข้าไปสัมผัสถึงของแท้ลิขสิทธิ์โปรดีๆอีกเพียบ คลิกที่ปักหมุดได้เลยครับผม ตัว CAPFRAMEX ก็จะถูกเปิดขึ้นมาแบบนี้นะผม ซึ่งอันนี้เป็นผล record เก่าจากที่ผมได้ลองเช็คกับ Dota ทูไปนะครับแต่ผมจะพาเพื่อนๆไปลองใช้เบื้องต้นเลยแล้วกันนะครับ อันนี้คือหน้าตาที่โหลดเสร็จแล้วนะครับ เพื่อนๆก็จะมีบอกเรื่องของ CPU อ่า RAM การ์ดจอนะผมซึ่งจริงๆก็ไม่ได้สำคัญอะไรนะเดี๋ยวผมลบทิ้งไปก่อนนะผมอ่าหลังจากนี้เพื่อโหลดเสร็จมาแล้วนะครับ โปรแกรมมันจะขึ้นหน้าตาแบบนี้ครับผมอ่าวิธีการใช้งานเบื้องต้นนะครับ ก็คือตัว CAPFRAMEX นะผมเขาจะทำการ record ข้อมูลภายในเกม ไม่ว่าจะเป็นการ run ของ CPU การ์ดจอ การใช้ไฟของแรมการใช้ไฟของอการ์ดจอคือหลาย ๆ อย่างครับทุกข้อมูลที่สำคัญนะครับจะถูกบันทึกในนี้เนาะซึ่งเพื่อน ๆ ผมแนะนำนะครับว่าจริง ๆ แล้วควรจะบันทึกประมาณอ๋อใช้เวลาประมาณนะผมอ๋อสามถึงห้านาทีนะครับในการเช็คเกมเกมหนึ่งเพราะว่าบางทีอ๋อถ้าเพื่อน ๆ เจอปัญหาความร้อนหรืออะไรพวกนี้ครับผมบางทีมันอาจจะไม่เห็นผลเลยหลังจากที่เปิดคอมสมมติว่าเปิดแค่นาทีเดียวนะครับผมถ้าแล้วเพื่อน ๆ ยังไม่ได้อ๋อ run พวกกราฟิกอะไรพวกเนี้ยมันจะยังไม่เห็นผลเนาะเพราะงั้นนะครับผมไม่ว่าจะเป็นปัญหาความร้อนปัญหาเรื่อง power supply พวกเนี้ยผมแนะนำนะครับว่าลองเปิดเกมทิ้งไว้ประมาณห้านาทีดีกว่านะผมก็เดี๋ยวผมจะลองแต่ผมจะผมผมจะไม่ได้ไม่ได้เปิดถึงห้านาทีนะครับเพื่อนๆเพราะว่าเดี๋ยวคลิปมันจะนานไปนะครับก็เบื้องต้นนะครับตัว capture hotkey ครับผมตัวนี้ครับผมให้เราเลือกนะครับว่าจะเลือกอ่อกดเป็นใช้ปุ่มไหนเพื่อให้เขา record ในเกมนะครับผมซึ่งแนะนำนะครับว่าอย่าให้ทับกับพวกคีย์คีย์ลัดคีย์ลัดในเกมเนาะคีย์ลัดในเกมต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นพวก Valorant อะไรพวกนี้พวกปุ่มเดิมหมดเลยพวกนี้ผมคืออย่าให้อย่าให้ไปทับกันเนาะเดี๋ยวมันจะกลายเป็นว่ากดกดไปกดมาเปิดปิดเปิดปิดนะครับแล้วก็ระยะเวลา capture time นะผมเหมือนที่ผมบอกไปนะครับก็เพื่อนๆสามารถใส่เข้าไปได้มันก็หลายนาทีนะผมหกสิบ หกสิบ วินาทีหกสิบ วินาทีครับร้อยยี่สิบ วินาทีแล้วผมเนาะก็ลองใส่ให้มันเป็นอ่อห้านาทีสามนาทีสองนาทีอะไรก็พยายามดูเวลาให้มันแนะนำว่าพยายามดูเวลาให้มันอยู่ในจุดที่สามารถ record ได้แล้วกันนะครับผมโอเคผมจะใส่ประมาณอ่อสี่สิบวิแล้วกันนะครับผมจะได้ไม่นานเกินไปเนาะแล้วก็ capture delay ครับผมก็หลังจากที่กด capture ไปแล้วมันจะ delay ให้เพื่อนๆต้องการให้มัน delay ไหมนะครับบางทีคนบางทีบางคนเข้าเกมไปแล้วแล้วกด capture อะไรเงี้ยเกมยังไม่เริ่มเลยผมก็ไม่อยากได้ผลจุดแรกไว้แล้วก็สามารถตั้งได้นะครับแต่ผมจะไม่ตั้งนะเพราะว่าของผมส่วนใหญ่ผมจะตั้งตอนที่เริ่มเกมพอดีครับผมแล้วก็ hotkey sound ก็จะเป็นเสียงที่บอกนะครับว่าเออตอนนี้เริ่มบันทึกอ่า record อ่า record ไอเขาเรียกว่า record ผลตอนที่กำลังเช็คอยู่แล้วนะผมก็โอเคเดี๋ยวผมจะไปลองเข้าเกม Dota ทูนะครับเพื่อนๆจอ Dota ทูอาจจะไม่ได้ขึ้นข้างๆให้เพื่อนเห็นนะครับพอดีผมต่อ สอง จอไว้นะครับเพื่อนๆเดี๋ยวอ่าตอนนี้ผมกำลังเข้าเกมนะครับเพื่อนๆอาจจะมีเสียงเกมหลุดเข้าไปนิดหน่อยนะครับก็รอแป๊บนึงนะฮะกำลังเข้า Dota ทูพอดีเมื่อกี้ไม่ได้เข้าทิ้งเอาไว้ด้วยนะผมเพื่อนๆจะเห็นนะครับว่าตอนนี้จะมี Dota ทูอยู่ด้านล่างครับผมนะโอเค เข้ามาแล้วครับผมก็เดี๋ยวผมจะทำการว่าอะไรเรียกว่าเข้าไปชมเพื่อนที่เล่นอยู่แล้วกันนะครับผมจะยังผมจะไม่ได้เข้าไปเล่นเนาะแต่ผมแนะนำนะถ้าเพื่อนๆคนไหนที่จะเช็คจริงๆนะครับก็เข้าไปเล่นเกมเลยเข้าไปเล่นจริงจังเลยครับเพื่อนๆแล้วก็เปิดปิดเปิดสักห้านาทีนะครับเหมือนที่บอกไปนะครับแล้วก็ปิดผล record ไปนะครับวิธีการบันทึกกับปิดก็คือปุ่มเดียวกันนะครับเพื่อนก็คือปุ่ม hotkey นะปุ่ม hotkey ที่ที่อยู่ตรงไอ้ตรงนี้ครับผมนะปุ่มนี้ปุ่มนี้ปุ่มนี้ปุ่มเดียวกันนะผมก็โอเคเดี๋ยวผมจะทำการบันทึกเลยนะครับผมโอเคบันทึกนะครับอ่าเพื่อนๆจะได้ยินมีอาจจะมีเสียงเกมปนๆนิดนึงด้วยนะครับผมเพราะว่าตอนนี้ก็คือนับถอยหลัง สี่สิบ วินะครับผมก็เหมือนที่บอกเพื่อนๆไปนะครับว่าอาจจะมีระยะเวลาให้เขาทำการ record นิดนึงนะครับเพราะว่าเดี๋ยวอ่ามันจะได้ผลที่ไม่ถูกต้องนะเพราะว่าบางทีคอมพิวเตอร์เนี่ย run ช่วงแรกๆช่วง idle ไปจนช่วง peak นะครับอาจจะใช้ระยะเวลานิดนึงนะจริงๆใช้ระยะเวลาไม่นานหรอกครับแต่ว่าถ้าเราไม่ได้โหลดสุดเนี่ยพวกนี้บางทีอาจจะไม่ได้เห็นผลที่แท้จริงเนาะถ้าตอนใครที่เจอปัญหากระตุกเหมือนผมนะครับตอนนี้ผมเจอปัญหากระตุกของเกม Dota ทู อยู่อ่าตอนนี้จออาจจะไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงนะครับเพื่อนๆเพราะว่าผมเปิด Dota ทู อีกเกมอีกจออยู่แล้วก็ตอนนี้ก็คือรอประมาณ สี่สิบ วินะครับหรือเพื่อนๆสามารถกด เอฟ สิบเอ็ด ได้เลยนะครับก็คืออันเนี้ยครบ สี่สิบ วิเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวผมจะทำการออกจากเกมนะครับแล้วเราไปเช็คกันต้องขออภัยนะครับพอดีว่าลืมไปเลยครับว่าไม่ได้เปิดจอ Dota ทู ไว้นะครับก็ อันนี้คือผลที่ได้มาเมื่อกี้นะครับ ก็คือผลของ Dota ทู ที่ผมอัดนะเมื่อกี้ ไม่ว่าเพื่อนจัดเกมไหนมานะครับ เป็นเกมสำคัญ Valorant จี ที เอ อะไรพวกนี้คือมันจะขึ้นทั้งหมดเลยนะครับผมโปรแกรมตัวนี้ค่อนข้างจะรองรับหลายเกมแล้วนะครับ ก็คือมันจะรู้โดยโดยที่เราบันทึกเลยนะครับว่าเขาอัดเกมไหนอยู่อย่างผมเนี่ยผมอัด Dota ทู อยู่เขาก็จะรู้นะครับว่าผมใช้ Dota ทู อยู่เนาะโอเคอ๋อหน้าหลักๆที่ต้องการให้เพื่อนๆเช็คนะครับจริงๆถ้าใครที่มีความรู้คอมพิวเตอร์อ่าเยอะหน่อยผมก็ก็ดีดีใจนะครับดีใจก็สามารถไปเช็คเพิ่มเติมได้เนาะผมอาจจะยังไม่ได้ลงลึก detail มากนะครับผมซึ่งในหน้าของ Analytics เนี่ยจะเป็นเรื่องของ frame time นะครับเรื่องของ frame time การ run การ run recording time นะครับตัวเนี้ยไอ้พวกค่าต่างๆเนี่ยผมอาจจะไม่ลงลึกเนาะเพราะว่าตัวนี้ผมยังไม่ได้ศึกษาอะไรเพิ่มเติมนะครับผมอีกหน้าหนึ่งที่เป็นหน้าสำคัญของ FPS เนี่ยเดี๋ยวผมจะพาไปดูเนาะแต่ว่าหน้าเนี่ยครับผมก็จะบอกเรื่องของ CPU load CPU load อ่าต่ำสุดคือ เจ็ดสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ average ประมาณ แปดสิบเก้าเปอร์เซ็นต์นะครับแล้วก็ <coughs> run สูงสุด ร้อยเปอร์เซ็นต์ตรงนี้เช็คได้จุดหนึ่งก็คือว่าถ้าเพื่อนๆ CPU คอขวด สมมุตินะครับว่า CPU ขวดโทษทีครับการ์ดจอขวด ถ้าการ์ดจอมัน run เต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วแต่ CPU มัน run แค่ไม่ถึง ร้อยเปอร์เซ็นต์เนี่ยเพื่อนๆอาจจะต้องมาเช็คได้แล้วว่า CPU กับการ์ดจอเนี่ยมันอาจจะไปด้วยกันไม่ได้หรือว่าเกมเกมนั้นนะครับอาจจะใช้การ์ดจอมากกว่า CPU ก็แล้วแต่แล้วแต่กรณีเนาะตัวนี้ก็สามารถเอาไปเช็คได้ครับผมแล้วก็ Max Thread Load อะไรพวกนี้ครับผมเรื่อง Max Clock อะไรพวกนี้ก็คือค่า clock ของ CPU ผมมันแค่ สามพันแปดร้อยนะก็ยังไม่เยอะมากมายนะครับเรื่องค่าใช้ไฟอุณหภูมิ CPU สูงสุด ห้าสิบเจ็ด นะครับอ๋อเจ็ดสิบเอ็ดครับตาลาย จี พี ยู load สูงสุด แปดสิบนะครับผมก็นี่ก็คือเริ่มมีผลแล้วว่าอ่าแปลว่า CPU ผมอะมีมีโอกาสที่จะขวด เพราะว่าเพราะว่าการ์ดจอมันมันยังทำงานไม่เต็มที่เลย แล้วกลายเป็นว่า CPU ผมอะมันทำงานคือโหลดเต็มที่แล้วครับคือเต็มร้อยไปแล้วแต่การ์ดจอผมมันยัง run ได้แค่ แปดสิบ เองเนาะเนี่ย <coughs> เอเวอเรสแค่ประมาณ เจ็ดสิบสอง เอง แต่ว่าผมยัง <coughs> ผมต้องซื้อ CPU ใหม่นะครับ ประมาณนี้ฮะอ่ะข้างล่างก็จะเป็นเรื่องของ จี พี ยู power การใช้ไฟการ์ดจอนะผมก็ประมาณ ร้อยยี่สิบเจ็ด ตัวนี้ก็จะสามารถเอาไปคำนวณได้เผื่อเผื่อว่าเพื่อนๆคนไหนซื้อการ์ดจอมาแรงต่อไฟเยอะ <coughs> แล้วกลัว power supply ไม่พอก็สามารถเช็คได้ จี พี ยู temp ก็ตามตรงตามตัวเลยครับ ก็คืออ่าอุณหภูมิของ CPU ตัวนี้ก็แนะนำว่าเช็คบ้างก็ได้นะครับเผื่อใครที่ไปซื้อการ์ดมือสองมาแล้วเจอการ์ดที่เป็นการ์ดขุดนะฮะเพราะว่าถ้า CPU สูงประมาณ แปดเก้าสิบ ขึ้นเนี่ยคือต้องต้องเริ่มเช็คแล้วผมว่าเริ่มอันตรายแล้วผมโอกาสที่จะเกิดจอฟ้าต้องเปลี่ยนซิลิโคนสูงนะครับโอเคก็ประมาณนี้ครับผมแล้วก็นั่นที่ต้องการให้ดูหลักก็คือ comparison นะครับในส่วนของ Dota ทู นะครับ <coughs> ซึ่งจริงๆแล้วอะครับผมผมใช้จอผมใช้จอประมาณตอนเนี้ยผมใช้จอ หนึ่งร้อยหกสิบห้า เฮิร์ตซ์เนาะคือจริงๆอะ FPS ผมมันมันมัน run สูงกว่านี้ แต่ว่าตอนนี้ผมยังไม่ได้ตั้งค่าเพราะว่าผมไปตั้งค่าให้มันโชว์ให้หกสิบนะครับก็คือมันจะตัดแค่ หกสิบเนาะมันจะโชว์ FPS ผมอะมันตัดแค่ประมาณ ห้าสิบเจ็ด average ก็คือ FPS ผมมันสามารถ run สูงสุดได้ ห้าสิบเจ็ด ห้าสิบเจ็ด FPS ก็คือ frame rate นะผมเนาะก็ถามว่ากระตุกไหมไม่กระตุกครับผมก็ประมาณ ห้าสิบ หกสิบ จริงๆ ใครที่ยังใช้จอ หกสิบ อยู่ก็ไม่ได้เห็นความต่างนะครับยกเว้นลองกระโดดมาใช้จอ หนึ่งร้อยสี่สิบสี่เนี่ยอาจจะเจอเรื่องของเจอเรื่องของภาพขาดภาพฉีกอาจจะไม่ชินได้เนาะอันนี้เป็นเรื่องของลงลงลึก detail นะครับก็ตัวนี้ percentile FPS ก็ประมาณ ยี่สิบจุดเจ็ด กับ percentile FPS หนึ่งจุดสี่ ตัวนี้ผมจะไม่ได้สนใจตัว สอง ตัวล่างนะส่วนใหญ่ผมจะมองตัวบนนะครับประมาณนี้นะครับเพื่อนๆก็โอเค ตัวอื่นๆก็ไม่ได้มีอะไรมากเลยครับเพื่อนๆผมไม่ได้เช็คอะไรมากมาย ตัวนี้ก็คือเป็นอีกตัวหนึ่งนะครับที่เป็นตัวเซนเซอร์สำคัญที่ผมได้บอกไป จะมีข้อมูลมากกว่าหน้า Analytics นะครับอันนี้จะจะบอกเรื่องของอในการหมุนพัดลมด้วยคือค่อนข้างที่จะครบนะครับ คิดว่าโปรแกรมนี้ค่อนข้างที่จะครบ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 เลยแหละครับผม พูดติดอ่างครบเลยครับผมแล้วก็แม้มันยังช่วยในเรื่องของการเช็คเห็นไหมครับจะเห็นว่าจอผมตอนนี้คือ หนึ่งร้อยหกสิบห้า frame rate คือโปรแกรมตัวนี้ตัวเดียวก็เอาโปรแกรมมาโหลดฟรีนะครับผมลืมบอกนะโอเคครับผมก็ประมาณนี้ครับสำหรับตัวโปรแกรมครับหน้าอื่นๆผมก็ยังไม่ได้เช็คยังไม่ได้ใช้อะไรมากมายครับเพื่อนๆก็คือโหลดมาแล้วก็ลองใช้หน้าของ comparison ดูถ้าเพื่อนๆ FPS สูงกว่าผมก็ไม่ต้องแปลกใจนะครับเพราะว่าตอนนี้ผมตั้งไว้แค่หกสิบนะมันก็เลยรันได้แค่นี้นะก็ประมาณนี้ครับสำหรับวันนี้ที่หยิบโปรแกรมเอ่อ CAPFRAMEX มาทดลองใช้ให้เพื่อนๆได้ดูนะครับผมก็ใครที่มีคำถามก็สามารถทิ้งเอาไว้ได้นะผมส่วนใครที่มีคำถามอื่นก็สามารถทิ้งไว้ได้นะพอดีช่วงนี้ผมอาจจะไม่ได้เข้ามาตอบต้องขออภัยด้วยครับผมก็อาจจะตอบช้านิดนึงแต่สัญญาครับว่าจะไล่ตอบทุกคนแน่นอนครับผมก็วันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับผมแล้วเจอกันใหม่นะครับผม สวัสดีครับ